ในช่วงเทศกาลวันแม่ 12 สิงหาคม ไม่มีดอกไม้ใดที่ใช้สื่อถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่ลูกมีแด่แม่ผู้มีพระคุณได้ดีไปกว่าดอกมะลิ เนื่องจากสภาพอากาศและสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ดอกมะลิสดหรือพวงมาลัยดอกมะลิมีราคาสูงขึ้นกว่า 25% ซึ่งจากเดิมในปีที่แล้วพวงมาลัยดอกมะลิขนาดกลางราคา 50-80 บาทในปีนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 120-150 บาท และหากเป็นพวงมาลัยแบบลวดลายราคาพุ่งสูงถึงพวงละ 300 บาท แม่ค้าท่านหนึ่งในจังหวัดลำปางให้สัมภาษณ์ว่ายอดจำหน่ายดอกมะลิสดในปีนี้มียอดต่ำกว่าปีที่แล้วเป็นจำนวนมากแต่ยอดขายดอกมะลิปลอมในปีนี้มีเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด
เป็นนักเรียนค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนปีที่แล้วนี่ดอกปลอมไม่ขายไม่ค่อยดีเหมือนปีนี้นะคะ
การมอบดอกมะลิให้กับแม่ในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมนี้ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการแสดงความรักและความกตัญญูกตเวทีต่อแม่แต่นอกเหนือจากการมอบดอกมะลิแทนการสื่อความรักแล้ว การกระทำตนเป็นคนดีของสังคมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้แม่ภูมิใจได้เช่นกัน